สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV ครั้งนะครับ วันนี้เฮียคิดว่ามันเป็นสัญญาณเตือนสำคัญนะครับ ต่อให้ไลน์แมนครับบอกว่าประกาศสำคัญแต่เฮียส่งวิดีโอนี้ให้ทุกๆคนนะครับ ว่ามันเป็นสัญญาณเตือนสำคัญมากๆในปีนี้นะครับ ว่าคุณจะไปต่อกับเขาหรือเปล่าพูดง่ายๆคุณจะไปต่อกับไลน์แมนหรือเปล่า หรือคุณจะพยายามที่จะปลีกตัวนะครับ เพื่อหาอะไรใหม่ๆ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ประกาศสำคัญนี้คือประกาศลดค่ารอบนะครับ ประกาศลดค่ารอบของต่างจังหวัด ซึ่งงานต่างจังหวัดเนี่ยค่ารอบก็น้อยอยู่แล้ว บางจังหวัดเนี่ยเหลือ 15 บาทนะครับ แล้วงานพ่วง 8 บาท ล่าสุดเห็นอยู่ส่ง 3 งาน 42 บาท มึงบ้าเปล่าวะ มึงเอาอะไรกินวะ มึงคิดว่าไรเดอร์นี่เขาปลูกข้าวกินเองทุกคนเหรอ ตกปลากินเองว่างั้น ทอดแหกินเองว่างั้น นะ อันนี้ยังไม่รวมหลายๆแอปนะ หลายๆแอปเป็นอย่างนี้หมด ค่ารอบต่ำอย่างนี้หมด และคิดดู ลืมนะ คุณวิ่งตั้งแต่ 9 โมงเช้า สมมติวิ่งตั้งแต่ 6 โมงเช้ายัน 6 โมงเย็น คุณได้ค่าแรง 400 อ่ะ 400 คุณไม่หักอะไรเลยนะเว้ย คุณไม่หักค่าที่อยู่ ค่า maintenance รถ ค่าซ่อมรถ ค่าน้ำมันรถ เฮ้ย คุณยังไม่หักตรงนั้นเลยเว้ย คุณอยู่ได้ยังไง คุณบอกคุณจะไปแล้วแต่คุณเฮียไม่ว่าหรอกว่าไปต่อ คุณจะไปต่อ แต่มองว่าถ้าคนมีทางเลือกจะแนะนำให้ออกมา ให้พยายามออกมานะครับ และสัญญาณเตือนสำคัญเลยนะครับ กรุงเทพแม่งมาแน่ ค่ารอบ เชื่อดิ แก๊ปปีแล้วพยายามลดแล้วนะ จนลดได้ ตอนนี้เริ่มต้น 30 บาทนะ ต่อไปนะครับโรบินฮูดก็ประกาศเหลือ 39 ถูกป่ะหลังจากนั้นมา ต้นปีนี้ไลน์แมนเขาประกาศลดเสร็จแล้ว ยังมีไรเดอร์วิ่งให้เขาอยู่ ไม่ต้องกลัวครับ กรุงเทพมาแน่นอน แล้วมันเป็นอาชีพที่หาคนทดแทนได้อะมันเป็นอาชีพที่หาคนทดแทนได้ ไอ้ตัวเนี้ย มันเลยทำให้เขาลดค่ารอบเราได้แป๊บนึงนะ <coughs> ก็มีไม่กี่ทางเลือกนะครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่สามารถหาคนทดแทนได้นะครับ พอมันหาคนทดแทนได้เนี่ย มันก็ทำให้เมื่อเขาลดค่ารอบเนี่ย เขาก็มี คือเขามี Data เก็บไว้อยู่แล้ว เขามีบันทึกไว้อยู่แล้วว่าถ้าในอดีตเขาลดค่ารอบมา จังหวะที่มีไรเดอร์หายเนี่ย มันเป็น gap ประมาณกี่เดือน ถูกครับ แล้วในช่วง gap นั้นน่ะ เขาก็จะพยายามที่จะ gap นั้นน่ะ เขาจะพยายามที่จะหาคนขับเพิ่ม ในช่วงนี้เขาก็จะหาคนขับเพิ่มไปเรื่อยๆพอสมมติแก็บเขาอยู่ประมาณสัก2 เดือนแล้วกันที่มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยหาไรเดอร์ได้ยากขึ้น2 เดือนนี้เขาจะทำยังไงเขาก็อัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้า ทดแทนที่ว่าเขาลดค่ารอบเรา เขาก็ไปหาโปรโมชั่นให้ลูกค้าเยอะขึ้นพอเยอะขึ้นปุ๊บลูกค้าก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาสั่งใหม่เพราะลูกค้าเห็น ไอ้นี่อยู่แล้วเห็นแก่โปรโมชั่นอยู่แล้วทุกเรียกว่าทุกคนเห็นแก่โปรโมชั่นเราก็เห็นแก่โปรโมชั่น ถ้ามันมีส่วนลดเยอะเขากลับมาสั่ง ถูกไหมครับ อันนี้ กลายว่าอาชีพของเราหรืออาชีพของ เพื่อนๆเนี่ยมัน ไม่ได้เป็นตัวเลือกสำหรับเขาก็คือมันหาง่ายอ่ะ ยังมันไม่จำเป็นที่จะต้องรักษาไว้ถ้าพูดตามตรง เนาะการเขาไม่เห็นง้อคนขับคนขับเก่าเลย ถูกปะเขาก็หาใหม่ได้เรื่อยๆนะครับก็แค่โพสหา มาวิ่งฟรี 7 วันมี โบนัสให้ เท่านู้นบาทเท่านี้บาทก็แล้วแต่ นะครับก็มาดูกันอันนี้จังหวัดน่านนะครับเห็นไหม เหลือ15 บาทนะครับงานพ่วงเริ่มต้นที่8 บาท นะครับ อันนี้เป็นนะครับสุรินทร์นะครับ เริ่มต้น17นะครับงานพ่วง8นะครับ อันนี้เป็นนะครับ กระบี่นะครับเริ่มต้น15งานพ่วง8นะครับ คุณคิดดูว่าระยอง21นะครับงานพ่วง14ปัตตานีนะครับใต้สุดๆเลยนะครับ งานพ่วง17ไม่ใช่งานเริ่มต้น17งานพ่วง8คิดดูเริ่มต้น15 บาทนะเว้ยคุณวิ่ง10งานสตาร์ทรถสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แม่งก็น้ำมันก็น่าจะหมดแล้วป่ะ ค่าครองชีพแต่ละจังหวัดไม่ได้ต่างกันเลย เดี๋ยวว่าใครที่ไปท่องเที่ยวเมืองหลักเมืองรองจะรู้เลยว่า ค่าอาหารเนี่ยแม่งเท่ากับกทมเลย นะครับ พอค่าอาหารมันเท่ากทมเนี่ยโอ้โหมันแบบ มันยังทนจะวิ่งกันต่อไปหรอนะ ค่ารอบ เท่านี้ นะครับ คือถามว่า อาชีพอื่นมันให้มากกว่านี้ไหม อย่างที่เฮียบอกอะทำหลายๆที่ว่าอาชีพอื่นอะเริ่มต้นอะมันอาจจะไม่ได้ให้เยอะแค่นี้เว้ยแต่ถ้ามี skill มีความรู้มีความสามารถเนี่ย เขาให้คุณแน่นอนครับเขาให้คุณแน่นอนไม่ต้องกลัว แต่แน่นอนอาชีพไลน์แมนหรืออาชีพไรเดอร์ส่งอาหารที่เป็นเดลิเวอรี่เนี่ย มันไม่ได้มี skill ที่เขาจะสามารถ up เงินเพิ่มได้เนาะคุณทำงาน10 ปีคุณมีประสบการณ์คุณได้เงินเดือนเพิ่ม แต่ถ้าคุณมาวิ่งไรเดอร์10 ปีแม่งก็ลดทุกปีเห็นปะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลย นะครับแล้วเศรษฐกิจปีนี้ก็แย่นะครับไม่ได้แย่ที่ประเทศไทยประเทศเดียว แย่มันไปทั่วโลกนะครับก็อยากให้ทุกคนคิดให้ดี ใครที่ ยังสามารถ เรียนรู้นะครับหาอาชีพเสริมได้สามารถสร้างอาชีพนะครับอาชีพที่คุณ สมัยเรียนจบม.3 มาเนี่ยเวลาคุณจะเรียนต่อเนี่ยมันจะมี2สายเนาะสายสามัญ กับสายอาชีพสายอาชีพเนี่ยถ้าคุณทำเป็น ตัวของ <coughs> ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้ว ต้องกลับมาคิดให้หนักๆนะครับทุกคน เนี่ยว่าสายอาชีพอะมันก็สร้างรายได้ให้กับเราถ้าเราซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราเนาะ ก็ทุกอย่างอ่ะมันสามารถเรียนรู้ได้ใน YouTube ใน TikTok ใน Facebook คือเรียนรู้เบื้องต้นเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราได้ทุนมาจากการไปวิ่งรถอะไรพวกนี้นะแล้วเอาทุนตัวนี้ไปเรียนเสริมจากโรงเรียนที่เป็นแบบหลักสูตรระยะสั้น คุณอย่าดูถูกนะครับหลายคนดูถูกอาชีพพวกนี้นะเฮียแนะนำไปเสือกดูถูกกูไม่เข้าใจนะครับมึงไม่พัฒนาก็เรื่องของมึงนะ มึงไม่พัฒนา skill เรื่องของมึงมึงอยากจะวิ่งไปจนวันตายก็เรื่องของมึง นะครับเพราะกูบอกแล้วว่า สายอาชีพพวกนี้ บางสายเนี่ยเป็นพูดง่ายๆว่า พวกมึงแค่ไปแก้ปัญหาให้พวกเขา เขามีปัญญาจ่ายเงินให้ก็จบอย่างเช่นประปารั่วไฟฟ้ารั่ว ท่อน้ำแตก อะไรอย่างเงี้ยบางบ้านเขาทำไม่เป็นเลยเว้ย ไปทำที200 300ก็ค่าแรงก็คิดไปอาจจะคิดไม่แพงมากเพราะอะไรเราต้องการให้เขาบอกต่อ คุณคิดแพงเขาบอกครั้งนี้บอกไอ้เจ้านี้แพงอย่าเลย ทำนามบัตรขึ้นมาแผ่นก็กี่ตังค์นะครับไปจ้างร้านทำนามบัตรมาใส่ชื่อใส่เบอร์โทรนะครับใส่ LINE ID ใส่ชื่อ Facebook นู่นนี่นั่น ทำเสร็จแล้วเอาพวกนั้นน่ะ ไปลงในเป็นโปรไฟล์ของเรา เป็นรีวิวของเราว่าเราเคยทำแบบนี้แบบนี้คนก็จะเชื่อใจ นะครับ คุณซ่อมเป็นเขาก็ยอมจ่าย นะครับแต่การซ่อมมันก็ต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะคือรู้เบื้องต้นก่อนแล้วก็ไปหาที่เรียนหลักสูตรระยะสั้นไปคิดเป็นทีละอย่างทีละอย่างไป แล้วสุดท้าย มันอาจเป็นอาชีพในอนาคตของพวกคุณก็ได้ นะครับพวกเพียงเท่านี้นะครับมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับตอนนี้เฮียอยู่พหลโยธิน 69/8 นะครับ search ใน Google ได้ครับ เฮียตี๋ขายกาแฟนะครับก็น่าจะขึ้นนะหรือว่าขายกาแฟ โบราณ นะครับ by เฮียตี๋ AminTV เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่พหลโยธิน 69/8 ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาได้เลยนะรถยนต์อย่าเข้ามาเลยนะครับ ซอยมันแคบ จอดที่ตลาดก็ได้ร้านที่2นะครับแล้วก็วิ่งมาตรง ต้นไทรนะครับ ด้านในสุดตรงอุโมงค์ถามรปภ.ว่าตรงอุโมงค์ตรงไหนร้านกาแฟตรงอุโมงค์เขาน่าจะรู้จัก นะครับโอเคครับสวัสดีครับ